มันเป็นหมาที่ วิ่งมาหาแม่แล้วมันก็มองมาที่แม่ขณะที่แม่เดินจงกรมอ่ะโดยหน้ามันอ่ะโฟกัสไปที่แม่อ่ะคือมองไปที่แม่อะตลอดเลยพี่ ในวันนั้นเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยก็นอนไปค่อนข้างนานพอสมควรนะจนกระทั่งประมาณช่วงบ่ายคุณแม่ก็ตื่นขึ้นมาพี่ครับผมพูดแล้วผมขนลุกเลยอ่ะ เชื่อไหมว่า ตัวของคุณแม่ที่นอนอยู่บนลูกฟูกนั้นอะ อยู่ในท่าคนปฏิบัตินะครับในรูปแบบที่ว่านอนเหยียดตรงมือแนบข้างลำตัวแล้วผ้าห่มเนี่ย
เออ
ต้องย้อนกลับไปนะครับในช่วงประมาณสัก โอ้หลายสิบกว่าปีแล้วอะตอนที่ผมยังเรียนอยู่ชั้นประถมสี่หรือปสี่อะครับ
ครับ
ตอนนั้นคือเป็นชีวิตครั้งแรกอะที่ตัวเองอะเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าร่มกาสาวพักตร์อะก็คือเข้าบวชบวชเป็นเณรบวชเป็นเณรครั้งแรกเลยนะครับ
อืม
ซึ่งการบวชเณรครั้งนี้เนี่ยนะครับเหมือนเป็นการบวชอุทิศส่วนกุศลไปในตัวให้กับคุณทวดผู้ล่วงลับ ซึ่งท่านณขณะนั้นท่านก็เพิ่งล่วงลับไปแหละนะครับแล้วก็คือมีการจัดวางแผนโปรแกรมกันว่าโอเคงั้น แดนอะอยากบวชไหมถ้าแดนอยากบวชเณร
อืม
ก็จะได้บวชเณรที่ ภูพานนครพนมนะครับ
ครับ
ก็โอเคแล้วก็ตัดสินใจไปครับ ก็ วางแผนกันไว้ว่าเราจะไป บวชเณร20วันคุณแม่ก็อยู่กับผมตรงนั้นแหละนะครับ20วันเหมือนกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็มีการเดินทางไปที่นครพนมล่วงหน้าก่อนวันที่บวชอยู่แล้วอะเนาะก็ต้องไปอยู่วัดก่อนต้องไปแบบว่าขานนาคให้ได้อะไรเงี้ยตามปกติแล้ว
ครับ อา
อ่า ทีนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เทือกเขาภูพานเนี่ยนะครับที่ผมไปบวชเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ เราอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของเกี่ยวกับกรณีการปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในช่วงประมาณปี 2500 ต้นๆถึง 2520
อาๆๆๆใช่ๆ
นะครับ แล้ว ใช่แล้วเจ้าอาวาสวัดเนี้ยความพีคก็คือว่าท่านเคยเป็น หน่วยปฏิบัติการพิเศษพลร่มพาลูอะครับของตำรวจเขาด้วย
อาก็คือเป็นเคยเป็นห่น่วยปราบปรามนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช ใช่ครับเป็นหน่วยปราบปรามของฝ่ายรัฐไทยครับ
อา
ทีนี้เนี่ยนะครับไอ ประเด็นสำคัญอ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอยู่ประเด็นตรงที่ว่าในช่วงระหว่างที่แม่ปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ยแม่เจออะไรบ้าง
อา
อ่า เนี่ยแหละครับพีคที่สุดแล้วนะครับ
อืม
คือผมคิดว่าหลายท่านคงจะแบบว่าคาดหวังแหละว่าเอ้ยจะเจอผีคอมมิวนิสต์หรือผีทหารหรือเปล่าไม่ครับไม่มีนะครับ
เออๆ
ไม่มีนะแต่ว่าคุณแม่ผมจะเจอในลักษณะนี้ครับอะเล่าให้ฟังว่าช่วงหนึ่งเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ โคตรแบบโคตรฟิตอะในเรื่องของการทำกรรมฐานการปฏิบัติธรรม
อืม
นะครับ ถึงขั้นที่แบบว่าวัน หนึ่งเนี่ย แม่ผมแกตื่นเช้าขึ้นมาตื่นเช้าขนาดไหนก็ประมาณตี 3ตี 4ก่อนช่วงทำวัดเช้าอะครับ
ครับ
เพราะว่าปกติเนี่ยวัดเนี่ยจะทำวัดเช้าประมาณสักตี 5:30หรือไม่ก็6 โมงเช้าครับ
ครับ
ถามว่าแม่ตื่นมาเพื่ออะไรก็คือเพื่อไปปฏิบัติธรรมคนเดียวเลย
เออ
อ่ะคือแล้วทีนี้เนี่ยพี่ลองทายดูว่า จุดที่แม่ผมอะเลือก อะคือตรงไหนของวัด
เมนอาถ้าสายแบบว่าสายแบบเคร่งอยากนิ่งๆต้องไปเมรุถูกไหม
ไม่ใช่ยังไม่ใช่
อา ป่าช้าป่าช้ามีเปล่าวะ
เกือบแล้วไม่ใช่ป่าช้าแต่เป็นป่าหลังวัดเป็นป่าหลังวัดที่มันสามารถ เดินทะลุเพื่อไปรอยต่อของเทือกเขาภูพานได้อะพี่นึกภาพออกไหม
อาๆๆๆๆๆ
โดย หลังวัดตรงเนี้ยคือป่าหลังวัดตรงเนี้ยมันจะเป็นมันจะก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีพระธาตุเจดีย์องค์จำลองประจำวันเกิดอะพวกแบบพระธาตุพนมพระธาตุมานาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
วางเรียงเอาไว้เป็นตามประจำวันนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ย มันมีข่าวลือว่า ไอจุดพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเคยมีแม่ชีขอโทษนะแม่ชีแบบเหมือนแขวนคอตายครับตายท้องกลม
ฮะทั้งกลมเลยเหรอ
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะว่ามันมาจากอะไรยังไงแต่ก็แม่ก็ไม่ได้ใส่ใจเลยตรงนั้นครับแม่ก็ไปปฏิบัติธรรมในจุดนั้นปกติ ในช่วงระยะเวลาประมาณตี 4กว่าๆครับแม่เขาก็มีการเหมือนเป็นการวางแผนไปในใจครับว่าตัวเองจะปฏิบัติธรรมรูปแบบไหนก็จะมีการปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรมแบบเบสิกเลยอย่างที่เรารู้จักกันเลย
อา
นะครับแม่ผมก็มีการนั่งสมาธิไปชั่วครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ถอนออกจากสมาธิแล้วก็มาเดินจงกรม
อา
ไอ้จุดที่เดินจงกรมคือจุดที่พีคที่สุด ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยแม่ผมอะกำลังเดินอยู่ในภาพมาเดินเป็นทางมืดอยู่ไม่มีไฟนะ
ทำไมอะ อา
เดินเป็นทางมืดเนี่ยฮะแล้ว สิ่งที่แม่เห็นเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เห็นจังๆตรงหางตาแม่แม่เห็นเป็นแบบเหมือนเป็น ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะเหมือนเป็นปุยนุ่นสีขาวอะ หรือพี่เคยเห็นตัวกระต่ายสีขาวๆป่ะเคยเห็นไหม
กระต่ายสีขาวอาเออๆๆ
เหมือนมันเหมือนเป็นกระต่ายสีขาวแต่มันก็ไม่ได้ใช่กระต่ายทีเดียวอะ แต่แม่ก็ไม่ได้สนใจอะไรจุดนั้นครับซึ่งไอสิ่งตรงนั้นเนี่ย มันก็แวบหายไป
อืม
แต่ผมก็คิดว่าที่ผมตอนที่ผมฟังแม่เล่าเรื่องเนี้ยผมก็คิดว่า ไอ้ที่ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในหรือเปล่าวะ
หมายถึงกระต่ายกระต่ายสีขาวไม่ควรมาเดินในป่าใช่ไหม
เออมันก็น่าคิดนะ เออ ใช่กระต่ายสีขาวหรือตัวอะไรสักอย่างที่เป็นสีขาวๆเนี่ยมันเดินอยู่ในป่าผมก็ไม่รู้อะนะมันอาจจะไม่ควรมีอยู่ในป่านั้นอะนะครับก็แม่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็เดินต่อไป
อือ ๆ ๆ
เดินไปสักพักหนึ่งครับ พี่เคยเห็นหมาดำไหมฮะ
อา หมาสีดำ หมาตัวสีดำ
ใช่คือหมาตัวสีดำอ่ะมันจะดูไม่แปลกเลยถ้าอีหมาตัวเนี้ย มันเดินเลยเถิดแม่ไปนิดนึง โดยปกติธรรมชาติต้องบอก หมาเนี่ยเวลามันเดินผ่านคนเนี่ยมันจะแบบว่าหันมองแบบหันแค่หันมองแล้วก็หัน หลังกลับแล้วก็เดินต่อไปถูกต้องไหม
อา ๆ ๆ
แต่ความพีคของอีหมาตัวนี้คือ มันเป็นหมาที่ วิ่งมาหาแม่แล้วมันก็มองมาที่แม่แล้วมันก็เดินเดินเดินกึ่งเดินกึ่งวิ่งอ่ะพี่รอบตัวแม่ในขณะที่แม่เดินจงกรมอ่ะโดยหน้ามันอ่ะโฟกัสไปที่แม่อ่ะคือมองไปที่แม่อะตลอดเลยพี่
ก็คือหมาเนี่ยล็อกเป้าที่คุณแม่ แล้วก็วิ่งเดินวน ๆ ๆ ที่คุณแม่ อย่างเงี้ยเหรอ ระหว่างที่แม่เดินจงกรมอะนะ
ใช่ ใช่ครับพี่
เออ
เออแบบเฮ้ย มันไม่น่าธรรมดาแล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะเนี้ยเพราะว่าปกติโดยธรรมชาติของหมามันที่จะแบบว่าเรียกร้องความสนใจขนาดเนี้ยครับ
ครับ
ใช่ อะแล้วก็หลังจาก เหตุการณ์นี้ผ่านไปปุ๊บอะ พี่รู้ไหมว่าแม่ผมอะเขาไม่เลิกทำนะครับแม่ผมเนี่ยสามารถปฏิบัติได้อะจนถึงฟ้าสางนะครับประมาณ6 โมง7 โมงเช้าอะ
ก็คือ ต่อให้เจออะไร ก็ถือว่า ทำเป็นมองไม่เห็น แล้วก็ใช้ชีวิตตั้งสมาธิต่อไปเรื่อย ๆ จนถึงฟ้าสางเลยเหรอ ทั้งหมา ทั้งสีขาว อะไรเงี้ย เออ คุณแม่เก่งว่ะ
ใช่ครับแม่คือเขารู้แหละว่ามันคือมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเขาบอกเหมือนประมาณว่ารู้หนอรู้หนอรู้หนออะไรเงี้ยเพราะว่าแม่ก็ฝึกจิตมาดีในระดับหนึ่งแล้วครับ
อาๆ
ใช่
ๆ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อมาเนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยกล้าการันตีเท่าไหร่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ในวันเดียวกันหรือว่ามันเกิดคนละวันกันแต่เอาเป็นว่า มันผลหลังจากที่แม่ปฏิบัติธรรมหนักๆอะครับ
ครับ
ที่แบบว่า ตื่นมาช่วงเช้าแบบเช้ามืดเพื่อมาปฏิบัติแล้วพอแบบว่าช่วงประมาณสายๆเขาก็จะเข้าไปนอนในเขาเรียกว่าในกุฏของตัวเอง
อืม
ใช่ในบ้านในกุฏพักของตัวเองอะครับของวัดนี่แหละ ในช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยที่ หลังจากที่แม่ปฏิบัติช่วงเช้ามืดเสร็จแล้วเนี่ย แม่ผมเนี่ยก็จะเข้าไปพัก ที่พักของเขา
ครับ
แล้วพี่ลองในภาพดูนะ ข้างในที่พักเนี่ยที่ผมไปเห็นมาเนี่ย ก็คือเดินเข้าไปเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสามหรือสี่ห้องเนี่ยครับที่เรียงรายต่อกัน
ครับ
ข้างขวาสองห้องข้างซ้ายสองห้องอะไรประมาณเนี้ยฮะ ด้านขวาเนี่ยนะครับ ทางเขาเรียกว่าห้องทางด้านในเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนของแม่ห้องนอนห้องพักนอนของแม่แล้วก็ทางด้านซ้ายนี่ก็น่าจะเป็น
ครับ
อาจจะเป็นห้องของแม่ชีหรืออุบาสิกาท่านอื่นอะไรก็ว่าไปแล้วก็จะมีห้องพระอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตั้งอยู่อะไรก็ว่าไปนะฮะทีนี้คุณแม่ผมเนี่ยด้วยความเหนื่อยอ่ะเราก็คือแบบปฏิบัติมาแบบ เกือบแทบทั้งคืนแล้วอ่ะนะครับ
เออเออเออ
มันก็เพลีย
มันเพลีย
มันก็เพลียเสร็จแล้วปุ๊บแม่ผมใช่แม่ผมเนี่ยก็มาที่ไอ้ลูกฟูกที่ปูไว้อยู่บนพื้นอ่ะ ที่แบบว่าที่เอาไว้สลับนอนนะครับเพราะว่าตามหลักการในการปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือผู้บวชเนี่ยนะครับเขาจะต้องเคร่งในเรื่องของเกี่ยวกับที่นอนด้วยนะพี่ว่าเออจะไม่นอนที่นอนอันสูงใหญ่จะนอนแค่พื้นที่ที่แบบว่าเป็นแบบทางเรียบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คล้ายๆคล้ายๆกับพระ
อ่า
อ่าที่แบบว่าต้องเรียบอ่าใช่โอเค
คล้ายๆกับพระ ใช่ครับ ทีนี้ แม่ผมเนี่ยด้วยความเหนื่อยก็ล้มตัวลงนอนลงไปคือโดยปกติของคนเนี่ยพี่จะรู้ใช่ไหมว่าคนที่เหนื่อยมากๆเนี่ยหรือคนที่เพลียมากๆเนี่ยล้มตัวลงนอนไปคือท่าไหนเป็นท่านั้นเลย อาจจะมีละเมอแบบว่านอนสเปะสปะบ้างหน่อยถูกต้องไหมครับ
ครับ
ใช่แต่ในวันนั้นเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยก็นอนไปค่อนข้างนานพอสมควรนะจนกระทั่งประมาณช่วงบ่ายคุณแม่ก็ตื่นขึ้นมา พี่ครับผมพูดแล้วผมขนลุกเลยอะ เชื่อไหมว่า ตัวของคุณแม่ที่นอนอยู่บนลูกฟูกนั้นอะ อยู่ในท่าคนปฏิบัตินะครับในรูปแบบที่ว่านอนนอนแบบนอนนอนเหยียดตรงอ่ะพี่เคยเห็นไหม
เออ
นอนเหยียดตรงมือแนบข้างลำตัวแล้วผ้าห่มเนี่ย มันดึงมาถึงหน้าอกเลย
มือแนบข้างนอนอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่ มือแนบข้างนอนอย่างเงี้ยแล้วก็ใช่แบบนี้เลยพี่แบบผ้าห่มเนี่ยมาถึงหน้าอกเลยใช่
อย่างเงี้ย อืม อืม อืม
ใช่ครับแล้วคือ แบบว่าแม่ผมก็ตกใจอ่ะว่าเฮ้ย ฉันก็ไม่รู้สึกตัวนะว่าใครมีใครมาจัดท่านอนฉันอะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้าปกติถ้าสมมติว่า มีคนมาจัดท่านอนจริงๆแม่ก็คงจะต้องรู้สึกตัวไปตั้งนานแล้วหรือเปล่า
อ่าแป๊บนึงนะ
แล้วถ้าเกิดแม่ผม
ใครจะเข้ามาจัดท่านอนให้คุณแม่ <chuckles> เอออันเนี้ย
ใช่
<chuckles> อันเนี้ยไม่ต้องคิดเลยว่าจะมีจัดท่าแล้วฉันจะรู้สึก ใครเขาจะมานั่งจัดท่านอนให้กันและกันถูกไหมโอเคต่อครับโทษที
แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าแล้ว คนไหนมันจะละเมอสามารถละเมอนอนได้เรียบร้อยขนาดนั้นนะพี่ลองนึกภาพตามดูดิ
แป๊บหนึ่งนะคือโอเคคุณแม่ เดินจงกรมนู่นนี่นั่นเหนื่อยแล้วก็มาลงนอนที่ที่นอนปึ้ง แล้วก็หลับไปเลยใช่เปล่าแล้วตื่นมาคือ
ใช่
นอนตัวตรงผ้าปิดถึงอก แบบเรียบร้อยมาก
ใช่ครับ ทีนี้เนี่ยแม่ผมก็ รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แปลกๆอยู่นะแต่พอแม่เนี่ยนะครับเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆตั้งสติสำรวจไป
ใช่
รอบข้างของที่พักที่ว่านี้ พี่รู้ไหมว่าที่พักหลังเนี้ยมีอะไรอยู่ในนี้
มีอะไรครับ
มีอัฐิธาตุของครูบาอาจารย์สายปฏิบัติกรรมฐานอยู่ในนี้ครับ
อ๋อโอเคๆเรากำลังจะบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่า ในกุฏิที่คุณแม่นอนเนี่ยมีอัฐิ ธาตุของครูบาสายกรรมฐานวางอยู่เต็มไปหมดเลยเขาอาจจะมา ช่วยจัดทำให้คุณแม่นอนสบายขึ้นอย่างงี้หรือเปล่าใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับน่าจะมีความเป็นไปได้สูงนะตรงนี้ใช่
อือๆ
แล้วเรื่องนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่แม่จะเรียกว่ามันน่าหลอนไหมมันไม่ก็ไม่เชิงน่าหลอนมันไม่เชิงน่ากลัวแต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่แม่รู้สึกว่ามันประทับใจอะครับว่าเอออย่างน้อยครูบาอาจารย์ท่านก็คงมีเมตตาคอยมา ช่วยดูแลหรือว่ามาจัดชี้แนะให้ในรูปแบบนี้แหละ นะครับ
แต่
ก็
คุณแม่เป็นคนสัมผัสได้หรือเปล่าครับโทษทีใช่ไหมเหมือนรอบที่แล้วที่เราคุยกันน่ะเหมือนคุณแม่จะเป็นสายฝึกจิต
ใช่
ที่สถาบันจิตานุภาพของหลวงพ่อวิริยังค์ที่วัดธรรมมงคลที่เราคุยกันถูกไหม
ใช่
แล้วคุณแม่เนี่ยก็คือฝึกจน คือสัมผัสมีเหมือนสัมผัสที่6 Sixth Sense อะไรอย่างงี้เหรอใช่ไหม
คืออันเนี้ยเป็นเหตุการณ์ก่อนที่แม่จะเข้าเป็นครูสมาธิของหลวงพ่อวิริยังนะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าคุณแม่ผมเป็นคนปฏิบัติธรรมทุนเดิมอยู่แล้วพี่
อืมโอเคๆก็คือฝึกเอง
อ่า
มาก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะไปมุ่งไปทาง
ครับ
หลวงพ่อวิริยังไปทางหลักสูตรอะไรอย่างงี้ไปเลยใช่ไหมครับ ก็
ใช่ครับจริงๆคุณแม่ก็เคยมีแบบครูบาอาจารย์สายกรรมฐานก่อนหน้านั้นแล้วแต่เหมือนแกมีความรู้สึกว่าเวลาแกปฏิบัติสมถะมัน ดูอาจจะดูเคร่งหรือดู seriously เกินไปอะครับในการทำเพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็เลย ไปเฟ้นหาการทำสมาธิยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่ามันสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็ไปเจอคอร์สหลวงพ่อวิริยะวิริขอโทษครับคุณหลวงพ่อวิริยังแหละก็ตอบโจทย์กับแม่ครับ
อา ผมเข้าใจคุณแม่นะรู้สึกว่า มันประทับใจตรงที่แบบว่า เหมือนเราเป็นสายปฏิบัติแล้วมีครูบาอาจารย์มาช่วยให้เรานอนสบายอะไรเงี้ยเออมันเป็นความประทับใจมากกว่าความกลัวอะนะ แต่ว่าคุณแม่ไม่
ใช่ครับ
<chuckles> ไม่สนใจหมาตัวนั้นเลยเหรอ <chuckles> มันอุตส่าห์พยายามจะแบบขัดขวางหรือทำให้กลัวคุณแม่เก่งมากเลยอะเดินแล้วถ้าผมเจอหมาผมคงวิ่งอะนะ
คือคุณแม่เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า คือเวลาเขาฝึกปฏิบัติอ่ะเขาจะขอโทษขอโทษนะถ้าผมจะใช้คำนี้ จะช่างแม่งในสิ่งรอบตัวทั้งหมดเลยอ่ะ
อา
<laughs> ใช่อะไรคืออะไรที่เกิดขึ้นอะไรที่มันไปอะไรที่แบบว่ามันอยู่รอบๆตัวนะตอนเนี้ยเกิดอะไรขึ้นแม่จะแบบอ๋อแล้วไงเหรอ อืมไปต่อไม่สนใจ
อาๆ ก็คือเดินด้วยจิตมุ่งมั่นน่ะแหละแล้วก็อะไรที่มันเกิดขึ้นรอบตัวก็ช่างแม่งใช้คำนี้ก็เป็นการเพ่งกระแสจิต
ใช่ ใช่ครับ
ก็เหมือนกันครับชีวิตก็เหมือนกันครับอะไรที่มันไร้สาระก็ช่างแม่งไปครับ <chuckles>
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปฏิบัติ คือการปฏิบัติเนี่ยของแม่ผมเนี่ยนะครับเวลาเจอสิ่งอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะค่อนข้างจิตแข็งแล้วอยู่แล้วนะครับโดยปกติ
ครับ
แต่ว่ามันจะผิดกันกับใน คุณแม่ในโหมดชีวิตประจำวัน <laughs> ผมเคยถามคุณแม่ตรงๆนะแม่ถามตรงๆนะแม่เป็นคนกลัวผีหรือเปล่า
อืม
กลัวดิ <laughs> แม่ตอบกลัวดิแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะนำไปสู่อีกเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นตอนที่ผมเนี่ยเรียนสมัยมหาลัยอยู่ปีหนึ่งผมไม่ได้เจอคุณแม่
ครับ
เจอ
เรื่องเล่าชวนหลอนเสียงที่ย้อนในหัวใจ Talk Alone Horror เมื่อฉันพูดกับเงาในความมืด